มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวชัดเจน
อ๋อ ชัดเจน มาเขียน อะไรเป็นที่ระลึกครับ
อ๋อเขียนว่าอะไรอ่ะ
อ๋ออย่าดูนะครับเซนอ๋อชินก็ห้ามครับอ๋อ
พวกกูคงคิดถึงมึงแย่เลยว่ะชัดเจน
ชัดเจนก็เหมือนกันครับ ชัดเจนดีใจนะครับ ที่ได้มาเรียนที่นี่ ชัดเจนมีเพื่อน เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ชัดเจนคิดถูกแล้วล่ะครับ ที่ขอคุณพ่อคุณแม่ อยู่ต่ออีกสักหน่อย ชินครับ ก่อนที่ชัดเจนจะไป ชัดเจนอยากให้ชิน เลิกบุหรี่สักทีนะครับ
เอ้ยชิน มึงทำเพื่อชัดเจนหน่อยดิ
จะไปอยู่แล้ว ยังจะห้ามกูอีกนะชัดเจน
เอา ก็มันไม่ดีต่อสุขภาพนี่ครับ เซนครับ อย่าให้ชินสูบบุหรี่อีกนะครับ ถ้าชินสูบบุหรี่อีก มาฟ้องชัดเจนเลยนะครับ
ได้เลยชัดเจนเดี๋ยวเราจัดการให้
หน้าอย่างมึงนี่นะจะจัดการกู
ทำไม มึงคิดว่ากูไม่กล้า
โอ๊ยไอ้เหี้ยเซนมึงเริ่มก่อนนะ
ชิน
ชัดเจนหลบไป
ชินหยุดนะครับ
หยุด จะเอา มึงจะเอาเหรอ
ชินอย่านะครับ
ไอ้เซนชัดเจนออกมา
เนี่ยชินโอ๊ย
เฮ้ย มึงหยุด
โอ๊ย
เอาเหรอ
โอ๊ย
โอ๊ยโอ๊ยชัดเจนกล้าต่อยแล้วเหรอ
เซนหนีเถอะครับ
มึงแจ้งไอ้ชัดนี่
โอ๊ย โอ๊ย
ไงนี่ไง
โอ๊ย
มึงจะไปไหน เอ้ยอย่าชัดเจนกลับมาชัดเจนกลับมา ชัดเจนกลับมา กลับมา ไอ้เจนนี่ ไอ้เจนลบอย่าบังมันไป
ชิน
ชัดเจน บอกออกมาไป ไอ้เจนโดนกู
อย่าล้มนะครับ อย่าเล่นอย่างนี้สิครับ ชินหยุดนะครับ
ชิน
ชิน